หอยลายไปลวกนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชานะ พอมันมีส่วนผสมเค็มแล้วก็หวานอยู่ในตัวนะ แต่น้ำเราใส่เยอะเหมือนกัน ประมาณครึ่งถ้วยได้ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมลงไปก่อนนะ เพื่อผัดจะได้สะดวกสะดวก ง่ายๆนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สับกระเทียมพริกให้หอมนะเจียวให้หอม ส่วนผสมลงไปเลย ใส่หอยลายที่เราลวกไว้นะคะ อันนี้เราจะทำน้ำเอาไว้เลยนะคะ เพื่อจะ เราจะได้ผัดสะดวกสะดวกสะดวกนะคะ เวลาลวกแล้วฝา มี เปลือกหอยมันจะเปิดมาโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราจะไม่ลวกเลย เปลือกหอยมันจะไม่เปิด ก็ขอบคุณเคล็ดลับดีๆตาม YouTube ตาม Facebook ต่างๆนะ ที่มาสอนให้เราดูนะคะ ออกมารสชาติทำผัดหอยลายครั้งแรกคือว่ารสชาติออกมาก็ดีมากเลยนะ อร่อยมาก ชิมแล้ว นะคะ โทรศัพท์จะพังก็อัดคลิปเนี่ยน้ำมันกระเด็นใส่เครื่อง